สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ และชาวลัคนากันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกันย์ ชาวธาตุดิน ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมหรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ ก็เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำพยากรณ์ที่ออกมาอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อยากให้ทุกคนรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเองนะคะ ถ้าคำทำนายออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากเพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต บางเรื่องก็ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง หรือจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ดวงจะดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเสมอไป ความคิดและการกระทำที่ดีนั่นแหละ จะนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณเราทำดีดวงก็ดีนะคะ เราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดี ให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวง เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Inner Knowing Understanding Surrender หนึ่งไม้เท้านะคะ สองดาบ เดท หกถ้วย แฮงแมน สามถ้วยนะคะ The Sun เก้าถ้วย The Star แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ แปดไม้เท้า ดวงชะตาในเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นดีมากๆนะคะ ชีวิตกำลังจะดีขึ้น อะไรที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยหรือลำบากใจ มันก็จะผ่านพ้นไป จะได้รับโอกาสที่ดีมากมายนะคะ ชีวิตจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ หรือสิ่งที่ค้างคาต่างๆ จะได้กลับไปทำให้สำเร็จ อะไรที่มันยืดเยื้อยาวนานก็จะได้ข้อสรุปได้จบสักที มีพลังใจและแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหาคุณโดยไม่รู้ตัวนะคะ มีหัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์มองการไกล มีความมั่นใจในตัวเองสูง สิ่งที่ว่ายากคุณก็สามารถทำได้ ขอให้เต็มที่กับทุกอย่าง ถ้าคุณทำเต็มที่ไม่มีคำว่าแพ้นะคะ จะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ได้รับแรงใจที่ดีจากคนรอบตัว บวกกับประสบการณ์และความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วนะ ก็จะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จ ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายไปตามกาลเวลา ถ้าเราเข้าใจปัญหาเราก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้นะคะ เจอเรื่องแย่ๆ เจอคนไม่ดี ก็ไม่ต้องไปสนใจนะ ช่างมัน อยู่กับสิ่งที่เราชอบ อยู่กับคนที่เรารัก ใครจะทำอะไรก็อย่าไปแคร์นะคะ ปล่อยเขานะ ให้เขาบ้าไปคนเดียว ถ้าเราไม่ใส่ใจสักอย่าง เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะ ไม่อยากมองว่าเราต้องอดทนกับคนเหล่านั้น แต่อยากให้อยู่อย่างเข้าใจ ไม่ว่าอยู่ในสังคมแบบไหน เราก็ต้องเจอนะคะ ก็อยู่อย่างเข้าใจ ไม่ใช่ว่าต้องอยู่อย่างอดทนนะคะ แค่เราเปลี่ยนความคิด มันก็จะเกิดความสบายใจมากขึ้น พลังงานจากไพ่ยังบ่งบอกนะคะว่า ให้ชาวราศีกันเนี่ยต้องหาเวลาพักบ้าง พักกาย พักใจนะคะ เพราะแรงกดดันต่างๆ อาจจะทำให้คุณเครียดนะ น้อยใจอะไรบางอย่าง ต้องหาความนิ่ง หาที่สงบสงบ เพื่อรวบรวมพลังครั้งใหม่ก็ได้นะคะ เมื่อความมั่นคงทางจิตใจมีมากขึ้น และทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วย คุณกำลังแสวงหาสิ่งที่ดีนะ มาเติมเต็ม เพื่อให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น เหมือนคุณได้ค้นพบตัวเองนะ ว่าอยากจะมีชีวิตแบบไหน ชีวิตที่เป็นอยู่มันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า ก็เริ่มหาคำตอบให้กับตัวเอง หลายคนก็เดินตามความฝันได้ลงมือทำตามที่คุณต้องการ คุณดูมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่ทำนะคะ คาดหวังว่ามันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้น แต่ก็ยังคงมองหาหนทางอื่นที่ดีกว่าเอาไว้นะ ก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเหมือนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าประสบการณ์ต่างๆก็ได้สอนคุณไว้เยอะมากมาย ถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ไม่มีใครมาหยุดคุณได้ การลงมือทำจะทำให้คุณได้รู้นะคะ ว่ามันเป็นทางที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า ถ้าผิดถูกยังไงนะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ เป็นประสบการณ์ที่คุณจะหาได้ด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีบทเรียนไหนที่สอนเราได้ดีเท่ากับบทเรียนที่เราเจอด้วยตัวของตัวเองนะคะ ทำแล้วเราก็จะได้รู้นะว่าสิ่งนั้นนะมันใช่ทางของเราหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็จะได้เปลี่ยนเส้นทางได้ทัน เพราะคุณก็มีหนทางอื่นอีกมากมายนะคะ แล้วก็มีไพ่ต่างประเทศที่โดดเด่นดีมากๆ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะดีหมดเลยนะคะ เจรจาค้าขายกับต่างชาติต่างภาษา ก็จะเกิดความสำเร็จได้เป็นคู่ค้ากัน ได้ทำสัญญาซื้อขายกัน ใครใช้ภาษาในการทำมาหากินนะ มีอาชีพเป็นไกด์ เป็นล่ามแปลภาษา เป็นครูสอนภาษาต่างประเทศนะคะ ก็จะได้รับการยอมรับ มีงานวิ่งเข้าชนคุณเยอะมากๆ หรือมีเกณฑ์เดินทางไปดูงานไปศึกษาอบรมนะคะ ก็จะได้ไปได้บินอย่างแน่นอน ได้โกอินเตอร์เพื่อไปสร้างอนาคตนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีกลับมา รวมทั้งมีโอกาสได้พบรักกับชาวต่างชาติอีกด้วย แต่หากรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะอาจจะเจอพวกมิจฉาชีพนะ พวกที่หลอกลวงเอาเงินนะคะ พวกแอปหาคู่ต่างๆ ก็ต้องมีสติอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าให้ความลุ่มหลงบังตาจนทำให้คุณขาดสติเสียทรัพย์สินโดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็ช่วงนี้จะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้น ก็ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ จากที่ต้องเดินทางบ่อยอยู่แล้วนะ ก็จะบ่อยยิ่งขึ้นไปอีก ถ้ามองในแง่ดีอาจจะเป็นเพราะว่ามีงานมากขึ้น มีคนมาจ้างงานเรานะคะ เขาเล็งเห็นความสามารถ เห็นศักยภาพที่คุณมี หรือความมีชื่อเสียงในแง่ดีของเราก็จะดึงดูดงานดีๆเข้ามาให้เราได้ทำนะคะ ก็เตรียมตัวเหนื่อยได้เลย หรือใครที่กำลังหางานทำก็จะได้งานที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับโต๊ะทำงาน ต้องออกนอกสถานที่ หรือชีวิตต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายที่อยู่อาศัยเพื่อความสุขสบายมากขึ้นนะคะ ย้ายเพราะใกล้ที่ทำงาน ย้ายไปทำงานใกล้บ้าน ได้อยู่กับพ่อกับแม่ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ เพื่ออนาคตที่มันดีกว่าเดิม เปลี่ยนแล้วคุณก็จะมีความสุข มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สื่อบอกให้คุณอย่าได้กลัวในสิ่งที่ทำ การทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ยิ่งเรากลัวเราก็จะยิ่งไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรเลย อย่าให้ความกลัวมาทำลายโอกาสและความสำเร็จของเรา มันเป็นการปิดกั้นสิ่งดีๆที่เราจะได้เจอในภายภาคหน้า อยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำ เพราะถ้าไม่ได้ทำในตอนนี้เราอาจจะเสียใจภายหลังก็ได้ ก็เป็นจังหวะที่ดวงเปิดฟ้าเปิดทาง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะ ก็ต้องเร่งทำเร่งสร้าง เร่งกอบโกยไว้ให้มากๆนะคะ ก็แนะนำให้ชาวราศีกันย์หาเวลาไปทำบุญไหว้พระ เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวคุณและครอบครัว หรือจะสวดมนต์นั่งสมาธิในบ้านของเราในห้องของเราก็ได้นะคะ สวดมนต์เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง อย่างน้อยสักวันละหนึ่งบทนะคะ สวดบทง่ายๆก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วนะ ก็สวดมนต์เสร็จก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะ การสวดมนต์จะทำให้คุณมีจิตใจที่สงบนิ่งมากกว่าเดิม มีสติที่จะทำสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทำอะไรก็อย่าท้อนะ อย่าหมดกำลังใจ ชีวิตพลาดได้ แต่ก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ก็ขอจงก้าวเดินต่อไปนะ ชีวิตจะเจอสิ่งดีๆแน่นอน ทำอะไรก็คิดถึงพ่อและแม่ของเราให้มากๆนะคะ แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการงานนะคะ สี่ดาบนะคะ หนึ่งถ้วย King of Swords สองถ้วย Hermit ช่วงนี้การทำงานอาจจะต้องเจอสถานการณ์ตึงเครียดนะคะ เจอความไม่สบายใจต่างๆ โดยตัวงานเองหรือเพื่อนร่วมงาน มีความกดดันเกิดขึ้นรอบตัว ก็มีปัญหาจุกจิกให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา หรือมีเรื่องไม่ลงรอยกับหัวหน้ากับเจ้านาย ก็เป็นเดือนที่ต้องเจออุปสรรคการทำงานอยู่บ้าง ทำงานที่ไหนก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะเลือกเจ้านายเลือกเพื่อนร่วมงานที่จะมาทำงานกับเราได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะอยู่ให้เป็นนะ อยู่ด้วยความเข้าใจ และให้คิดไว้เสมอนะคะ ว่างานคือเงิน เงินคืองาน ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะ ดังนั้นอย่าไปเบื่องานเบื่อคนนะคะ ยังมีอีกหลายคนที่ตกงานวิ่งหางานกันแบบเลือดตาแทบกระเด็น ในเมื่อเรามีงานทำเราก็ต้องตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะอย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสดีกว่าคนที่ตกงาน คิดอย่างนี้จะดีกว่านะคะ และงานทุกงานก็มีความสำคัญเท่ากันหมด อย่าด้อยค่างานของเราว่ามันต่อยอ่ามันมันมันต้อยต่ำนะ ทุกงานมันก็สำคัญด้วยกันหมดนะคะ ถ้าไม่สำคัญเขาก็คงไม่จ้างเราทำหรอก แม้จะเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ แต่จะกลายเป็นเครื่องจักรชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้ามาจากการร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานจะจะติดขัดเป็นช่วงๆนะคะ ถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น การทำงานก็จะมีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ ชาวราศีกันย์ที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งสินค้า ธุรกิจนำเข้าส่งออก งานการตลาดการประชาสัมพันธ์ เป็น Creative Designer อาชีพค้าขายเกี่ยวกับพวกอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็เป็นกลุ่มอาชีพที่โดดเด่น แล้วก็ประสบความสำเร็จดี มีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น ตัวคุณก็จะได้เจอช่องทางในการทำอาชีพใหม่ๆ หรือคุณกำลังมองหาทางเลือกใหม่สำหรับตัวเอง หางานใหม่ หาอาชีพเสริมทำ คุณจะไม่อยู่นิ่งนะคะ ก็หาอะไรทำเสริมเพื่อเพิ่มทักษะความสามารถ เพิ่มช่องทางในการหาเงินมากขึ้นนะคะ หรือจะหาความรู้ใหม่ๆมาอัปเกรดตัวเอง มีการเดินทางเกี่ยวกับงานเพิ่มขึ้น เป็นงานที่ต้องออกสังคม พบปะผู้คนมากมาย ได้แลกเปลี่ยนความคิด ได้เจอวิธีการทำงานที่ทำให้งานของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือถ้าทำธุรกิจก็มีการขยับขยายกิจการให้ใหญ่โต มีสาขาเพิ่มนะคะ มีหุ้นส่วนธุรกิจที่เข้ามา support ทำให้กิจการมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับมากขึ้น ใครที่หางานทำก็มีโอกาสได้งานที่ดีที่มีความมั่นคงนะคะ ก็อย่าละความพยายาม แม้งานจะหายาก แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ แสดงศักยภาพของเราออกมาให้เต็มที่ ก็จะได้งานทำอย่างที่หวังเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ย้ายโรงเรียน หรือได้ย้ายเปลี่ยนคณะ เปลี่ยนสาขาที่เรียนเพื่อความเหมาะสมมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราเรียนไม่เก่งหรืออะไรก็ตาม แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ชอบ เรียนไปแล้วมันทำมันทำให้เรารู้ว่าเราไม่เหมาะกับคณะนี้ไม่เหมาะกับวิชานี้ ก็จะเปลี่ยนไปเรียนที่ใหม่ เปลี่ยนไปเรียนสาขาอื่นที่คิดว่าเหมาะกับเรานะคะ ซึ่งก่อนเรียนก่อนเรียนเนี้ยเราก็มั่นใจแหละว่าเราเรียนได้ แต่พอเรียนไปแล้วก็อาจจะเกิดความไม่ชอบ หรือรู้สึกว่าเรียนไม่ไหวนะคะ ก็เลยอยากก็เลยมีความคิดอยากจะเปลี่ยน ซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ทุกอย่างมันก็ต้องปรับนะคะ เพื่อให้ขับเพื่อให้เข้ากับตัวเรามากที่สุด ฝืนไปมันก็ไม่มีความสุขนะคะ แถมยังเสียเวลาอีกด้วย ถ้าเราค้นหาตัวเองเจอว่าเราอยากทำอะไร อยากเรียนอะไรก็จงเลือกสิ่งนั้น คนอื่นไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจตัวเองก็พอ สิ่งที่คุณทำต่อไปก็คือการตั้งใจเรียนหนังสือให้มากๆ นำความสำเร็จกลับมาให้ได้นะคะ ให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ ทุกคนจะได้ภาคภูมิใจในตัวคุณนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รู้ว่าความมุ่งมั่นกับวิชาอะไรที่คุณต้องการเรียนกันแน่นะคะ ก็จะมีความชัดเจนกับชีวิตมากขึ้น เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงินนะคะ หกดาบนะคะ High Priestess เจ็ดถ้วย สิบเหรียญ Magician นะคะ การเงินสุดปังเกินคาดมากๆนะคะ มีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนค่อนข้างที่จะคล่องมือ อาจจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินคุณอยู่ก็ได้นะ มีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ ก็เป็นกอบเป็นกำจนสามารถเก็บเงินได้บางส่วนนะคะ ก็นำไปต่อยอดทำอย่างอื่นเพิ่มนะ เพื่อจะทำให้มีเงินงอกเงยเพิ่มขึ้น แต่คุณก็จะเหนื่อยมากขึ้นนะคะ แต่เหนื่อยแล้วดีนะ เหนื่อยแล้วรวยนะคะ ช่วงกอบโกยนะ ยิ่งทำก็จะยิ่งได้เงินมาก เป็นช่วงเวลาที่จังหวะชีวิตคุณจะมีศักยภาพในการแสวงหาผลประโยชน์ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆนานา แต่บางอย่างก็ดูเหมือนจะดีกับไม่ดีเสมอไปนะคะ ก็ต้องรอบคอบแล้วก็มีสติในการพิจารณาให้มากๆ ชาวราศีกันจะได้รับโอกาสดีๆในการทำเงิน หรือมีช่องทางที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ความคิดแปลกใหม่ ไอเดียที่ดีจะสร้างเงินให้กับคุณมากมาย เป็นเดือนที่การเงินอย่างอุ่นใจได้ แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะคะ เพราะว่ามันก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินออกไปอยู่เรื่อยๆ ถ้า ถ้าคุมไม่ดีเนี่ย การเงินอาจจะติดขัดได้อยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ก็จะใช้เงินไปกับเรื่องของความสวยความงาม เสริมสวยเสริมหล่อ การทำให้ตัวเองดูดีนะคะ เสริมความมั่นใจ ใช้เงินไปกับการเรโนเวทบ้านใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ตกแต่งบ้านให้มันน่าอยู่มากกว่าเดิม หรือมีการลงทุนซื้ออสังหาเพื่อเก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะคะ ใช้เงินไปกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพของเราให้สูงขึ้น ก็เป็นการลงทุนให้กับตัวเองดูดีทั้งทางร่างกาย แล้วก็ความคิดสติปัญญา หรือใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของสายตานะ ต้องตัดแว่นใหม่ เพราะสายตาก็สั้นยาวมากขึ้นทุกปี ตัดแว่นทีก็หลายบาทนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ควรเพลาๆเรื่องช้อปปิ้งออนไลน์ลงบ้าง ซื้อของที่มันจำเป็นที่ต้องใช้ดีกว่านะคะ ของอะไรที่อยากได้ถ้ามันไม่จำเป็นมากนักก็ต้องหักห้ามใจ ซื้อของที่มันจำเป็นดีกว่านะคะ หรือใครที่กำลังผ่อนของอยู่นะคะ บางคนผ่อนโทรศัพท์ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า ผ่อนรถผ่อนบ้านนะ ถ้าของเก่ายังผ่อนไม่หมดเนี่ย ก็อย่าไป อย่าเพิ่งไปผ่อนอะไรเพิ่มนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะจ่ายไม่ไหว มันจะทำให้เป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวเรามากเกินไป อย่าทำอะไรเกินตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะเครียดเปล่าๆ ตอนนี้การเงินของคุณก็ยังไม่เสียขบวนนะ แต่ถ้าใช้เงินเกินตัว ใช้เงินไปกับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ การเงินก็จะมีปัญหาได้นะคะ ก็ต้องมีสติกับการใช้เงินให้มากๆ ถ้าต้องตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ก็ต้องละเอียดรอบคอบนะ คิดให้ดีก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภ ช่วงนี้นะ ดวงมีพลังส่งเสริมให้มีโชค โดยเฉพาะทางด้านอสังหาริมทรัพย์ มรดกที่ดิน ทรัพย์สินได้เปล่า ทวงหนี้สำเร็จนะคะ มีเงินเข้ามาแบบฟุกๆ หรือได้รับโชคลาภอันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของความรัก King of Cups Empress นะคะ Justice Tower Temperance นะคะ ช่วงนี้คนมีคู่คนมีแฟนจะรักกันมากขึ้น ก็มีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิม คู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็จะมีข่าวดีนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมาย ตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแบบจริงๆจังๆ มีความชัดเจนเกิดขึ้น ถ้าวางแผนจะมีลูกก็สามารถมีได้นะคะ ความรักคนมีคู่ก็ดูสดใส เติบโตสมบูรณ์มากขึ้นทีเดียว ก็เป็นคู่ที่หวานชื่นจนคนรอบข้างเนี่ยอิจฉาได้เลยนะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นคู่แท้คู่บารมีที่เกิดมาคู่กันโดยแท้จริง มีความเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ความรักสมบูรณ์แบบจะมีช่วงเวลาดีๆระหว่างกันให้ได้จดจำ ซึ่งหากเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่รักรู้สึกเหมือนต้นรักกำลังขาดน้ำ ความรักกำลังมีปัญหา ก็สามารถปลูกความสัมพันธ์ที่ดีกลับมาได้ด้วยอดีตที่ดี เรื่องราวดีๆที่เคยทำร่วมกัน มันจะทำให้คุณสองคนเข้าใจว่าทำไมยังคงต้องรักกันต่อไปนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จะคอยย้ำเตือนสติ ไม่ทำอะไรที่มันผีผามนะคะ ก็ทำให้คุณสองคนเนี่ยรู้สึกผูกพันกันมากกว่าเดิมก็ได้ สำหรับคู่รักที่แต่งงานกันแล้วนะคะ ก็รักกันดี เพียงแต่ว่าช่วงนี้ต่างคนก็ไปมุ่งมั่นกับการทำงานหาเงิน สร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน มันก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากนักนะคะ ความรักก็อาจจะดูจืดชืดจืดจางไปบ้าง ก็ต้องเร่งกระชับความสัมพันธ์กันหน่อยนะ พากันไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปดินเนอร์ พูดคำหวานๆใส่กันให้กำลังใจกัน เพื่อให้คนทั้งคู่ได้รู้สึกดีต่อกันอยู่เสมอนะคะ แรกๆรักกันหวานอย่างไรนะ ก็ยังคงต้องให้มันเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นช่วงที่คนมีคู่ก็รักกันแหละนะคะ แต่ว่าต่างก็อาจจะโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า ถ้าเข้าใจกันก็โอเคนะ แต่ถ้ามีงอนมีโกรธกันเพราะไม่มีเวลาให้กัน สนใจแต่งาน สนใจแต่คนอื่น รับปากอะไรไว้ก็ทำไม่ได้ ก็ต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะ มันก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นให้กวนใจอยู่บ้าง ถ้าไม่ใส่ใจมันก็จะไม่มีอะไรนะ ยังรักกันดีไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็เติมความหวาน เติมความห่วงใยให้กันอยู่เสมอ ดูแลรักษาความรักที่ดีของคุณสองคนอย่างนี้ตลอดไปนะ ก็รักกันยาวนานนะคะ เดี๋ยวมาที่ความรักคนโสดกันบ้าง Queen of Pentacles ห้าถ้วยนะคะ Devil The Moon Queen of Wands เป็นช่วงที่คนโสดเต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์นะคะ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความเหงาความเศร้า ใครที่โสดมานานก็ถึงเวลาที่จะมีคนเข้ามานะ มีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้ แต่เวลามีใครเข้ามาก็มักจะเข้ามาพร้อมๆกันหลายคน ก็อาจจะตัดสินใจยากสักหน่อยนะคะ เป็นความรักที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มันก็ทำให้มีความกลัวเกิดขึ้นภายในใจ กลัวเลือกคนผิด กลัวความผิดหวัง เพราะคุณก็เห็นคนรอบตัวมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่มาเยอะ ทำให้ไม่อยากมีความรักหรือค่อนข้างคิดหนักมากขึ้น จะคุยกับใคร คบกับใคร คุณก็อยากจะได้ความชัดเจน เป็นความรักที่เปิดเผย ไม่อยากคบกันแบบหลบๆซ่อนๆ คุณก็ไม่ได้มีความอดทนมากพอที่จะรอไปแบบไม่มีจุดหมายนะคะ ไม่ต้องการเป็นตัวเลือกของใครนะ ถ้าคบแล้วไม่มีอะไรคืบหน้า คุณก็พร้อมจะตัดคนคนนั้นออกไปจากชีวิตโดยทันทีสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุดก็คือการถูกหลอกลวงนะ กลัวเจอคนมีเจ้าของ ซึ่งก็จะทำให้ชีวิตคุณดูยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะ ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่นะ ยังไม่เจอคนที่เหมาะสมจริงๆ คุณก็พร้อมที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ก็เป็นโสดแบบสวยๆหล่อๆไปนี่แหละ สบายใจดีนะคะ ถ้ามีความรักแล้วต้องมีความทุกข์ ก็อยู่เป็นโสดไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองอ่ะ มีคนเข้ามาแน่นอนแต่ยังหาความชัดเจนอะไรไม่ได้นะคะ ถ้ายังอยู่เป็นโสดคุณก็มีความสุขตามสไตล์ของคุณ หรือที่ยังไม่ตกลงปรงใจกับใคร เพราะยังรักอิสระยังไม่อยากถูกผูกมัดก็ได้นะคะ ชอบใช้ชีวิตโสดนะ มันอิสระดีจะคุยจะคบจะแซวกับใครก็ได้นะคะ มีเรื่องน่าตื่นเต้นให้ทำตั้งมากมาย แม้ในใจก็อยากจะมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง คอยดูแลคอยให้กำลังใจกันแต่พอเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลย แม้คุณจะเจอความรักในรูปแบบไหนก็ตาม ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีที่สุด รักที่ดูเร่งรีบเกินไปอาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้นะ ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป ก็พยายามคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ ทำตัวเองให้มีคุณค่า รักตัวเองให้มากๆแล้วจักรวาลก็จะส่งคนที่เหมาะสมกับเราให้ได้มาเจอกันไม่ช้าไม่นานนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ เจ็ดดาบนะคะ อัศวินถือถ้วย Lover ระวังจะมีอาการวูบนะคะ หน้ามืดปวดหัวเวียนศีรษะ อาจจะเป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อยนะ ใครที่มีความดันไม่ว่าจะเป็นความดันสูงหรือต่ำก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ก็ทานยาตามที่หมอบอก หาเวลาออกกำลังกายบ้าง เล็กๆน้อยๆก็ยังดี รวมทั้งระวังการเดินสะดุดหกล้มนะคะ เป็นแผลถลอก ซึ่งมันก็มาจากความประมาทของตัวเราเอง จะลุกนั่งเดินเหินไปไหนก็ต้องระมัดระวัง อย่าทำอะไรไวเกินไป มิฉะนั้นจะทำให้เราเจ็บตัวได้นะคะ แล้วก็ระวังโรคที่มาจากการมีเพศสัมพันธ์ แต่ถ้าเรามีการป้องกันนะระมัดระวังตัวดีๆ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอาหารการกิน หลีกเลี่ยงทานอาหารดิบๆสุกๆ เพราะจะเสี่ยงทำให้ท้องร่วงท้องเสีย ทานอาหารที่ปรุงสุกปลอดภัยที่สุดนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของความเครียดคิดมาก กังวลไปต่างๆนานา ก็พยายามปรับลดลงให้ได้ อย่าเสียใจกับอดีตที่มันผ่านมา เพราะมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะ อย่าไปกังวลกับอนาคตมากเกินไป เพราะมันยังมาไม่ถึงนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน แล้วทำมันให้ดีที่สุดนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกัน และชาวลัคนากันสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน หากท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณมาได้ อาจารย์ก็จะได้นำไปพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วย อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะ มารับพลังบวกร่วมกัน ใครที่ท้อแท้สิ้นหวังกับการใช้ชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวกสร้างกำลังใจ ให้คุณมีแรงสู้ชีวิตต่อไป แม้ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากถ้าใจเราสู้สักอย่าง ยังไงเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ หากวันใดที่คุณต้องเจอความผิดหวังความเสียใจ ก็อยากจะบอกว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่วันนี้ แต่ยังมีวันพรุ่งนี้ให้ได้เริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ ความเจ็บปวดของเมื่อวานจะกลายเป็นความเข้มแข็งของคุณในวันนี้ ไม่มีใครจะมาทำลายความฝันเราได้ ตราบใดที่เรายังมียังให้โอกาสตัวเองเสมอนะคะ แสงของวันใหม่ก็จะมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ จงปล่อยวางกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเอง สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดี ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่น สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ